จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม พับจีโมบาย ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
ដាក់មី ជុំឯង
อันโยขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงโซนซ้ายนะครับ เพราะว่าโซนซ้ายเล่นง่ายกว่า คนนี้มันตรงนี้มันน้อยนะครับ อันนี้ผมเล่นโหมด ยู อาร์ นะครับทุกคน ดี บี เอส เนี่ยใช้เลย ต้นเกมมาจับแค่ลูกซองนะครับ แล้วก็ปืนกลก็พอละ ถ้าเล่นคนเดียวนะ เพื่อนไม่ได้ลงด้วยนะครับ ปล่อยเพื่อนไปลงที่อื่น ข้างบ้านเรามีคนหนึ่งนะ แต่เปลี่ยนปืนผิด เดี๋ยวเราหาดักนะครับ มุมนี้สามารถดักบ้านข้างได้นะ เฮ้ย รู้เหรอ เฮ้ย เขาเห็นเราอะทุกคน เดี๋ยวรอนะครับ โอเค ตาย ฝั่งเราน่าจะมีสองสามตัวนะครับ ระวังนะ เฮ้ย เฮ้ย เจ็บนะฮะ เดี๋ยวซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับ หิวคิว หายไปไหนล่ะ อ่า คานไปเพื่อนไหม เขาคานไปเพื่อนครบอ่ะ
តែយ៉ាម ហ្នឹងគេ ប្រូហ្នឹង
ได้ยินเสียงเหมือนหลุดเลยครับ ไม่มั่นใจว่าอยู่หลังบ้านหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ในบ้านละ
ស្អប់ខ្ពើមយើងជា
แสดงว่าอยู่หลังบ้านแน่เลย เดี๋ยวเราเดินใส่เลยนะครับ หาย ได้ยินเสียงนะครับ อยู่แถบนอกๆนะ ไม่หลังกำแพงก็หลังอะไรสักอย่างนะ หลังบ้านหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อ นั่นไง มันมีรถนะครับ สีฟ้าเมื่อกี้ หลังกำแพงหรือเปล่าวะ ต้องค่อยๆเช็คนะครับ อย่ารีบเดินออกไปโล่งๆนะทุกคน โอเค หลังรถนะ เรียบร้อย ผมคิด ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่รู้มันยิงใต้รถได้นะ ตรงนั้นนะ ปัง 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 ฝั่งตรงข้ามยังมีคนนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายกัน ฝั่งผมไม่มีแล้ว อุ้ยนี่ เดี๋ยวเราจะหาดักฝั่งนี้นะครับ มันจะมีบ้านที่ผมแนะนำให้ดักนะ โอ้ยยังไงยิงกันแล้ว บ้านที่ผมแนะนำให้ดักนะครับ คือบ้านซ้ายนี้นะ เพราะว่ามันสามารถ เอ่อ เห็นได้นะ ตรงนะฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวหาของก่อนนะทุกคน ยังไม่พร้อมนะครับ นี่ครับเวลาผมเล่น Sanhok ผมชอบมาดักบ้านนี้นะ ขึ้นข้างหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะทุกคนกระโดดมาปุ๊บซ้ายมือขึ้นกล่อง คือมุมตรงนี้มันจะเป็นมุมปิดพอดีเลยเห็นปะ ผมคิดว่าตรงนี้เหมาะเหมาะสำหรับการแคมป์ จังหวะนี้ก็รอนะครับรอรอเขาออกมาอ่า นะแวบๆออกมาแลบๆนะเมื่อกี้ อืมเฮ้ยออกมาแล้วฟาร์มไวฟาร์มไวเลย เดินออกแล้วครับเดี๋ยวเราเดินออกจากรถหน่อยนะจะได้เขาไม่มีที่บังนะครับ อ๋อ เรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวเหลืออีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดดดึงๆอยู่นะครับด้านซ้ายอะ แต่เอาเปิดจุดมาแล้วครับเราไม่ควรอยู่จุดเดิมนะถ้าเกิดว่าเราเปิดจุดเนี่ยแนะนำให้ย้ายจุดเลยครับ ยิ่งเราเล่นคนเดียวใน ยู อาร์ เนี่ยเสี่ยงที่จะโดนโถมนะครับผมว่าเราเดินออกไปดีกว่า ออกไปเลยนะครับ คือเวลาเล่นคนเดียวเนี่ยเราต้องเช็คหลังดีๆนะหลังเอ้ย อะไรดำๆเมื่อกี้ คนนะทุกคนเมื่อกี้กระโดดคนหรือม้าวะ ตาหรืออะไร ต้องเดินเช็คเดินอย่ามองแต่ข้างหน้านะครับถ้าเราเล่นคนเดียวใน ยู อาร์ เนี่ยต้องมองรอบๆนะ เพื่อนเขากดมาสามคนนะครับผมกดมาคนเดียว มองรอบๆนะ เฮ้ยเอาคนนี่ เอาเรียบร้อยครับโอ้ยตัวไอตัวเดียวนะตรงไปนั่นน่ะตัวเดียวกันนะครับ ตีเดียวกับเพื่อน ตีเดียวกับชุดมัมมี่ วงบีบเข้าพาราไดซ์นะครับ เดี๋ยวเราไปแคมป์ในพาราไดซ์เพราะผมคิดว่าน่าจะจบเท่านั้นแหละ มีรถข้างหน้าแสดงว่าต้องมีประเด็นนะตรงนี้มีตัวนะครับ เวลาเดินต้องระวังให้ ถึงแล้วครับพาราไดซ์รีสอร์ท โหมีอันดับอ่ะน่าเก็บจัดลูกมันนะ เก็บไม่ได้อะมันอยู่ไกลเกินอะ เดี๋ยวโดนนะครับ เจอพวกซุ่มแย้ ดักยิงเอา เอ้าเฮ้ยเอ้า เฮ้ยใกล้ๆนี่เพื่อนโดนครับ มีคนได้มาแล้ว กี่ตัวนะเอ้าน็อกสองครับเพื่อน อะไรครับเนี่ย โอ้ไม่มีครับอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว ปาเนี่ยผิดทางว่ะ โดนปะ ถอยไปข้างหลังนะครับ ถอยไปข้างหลังละ โดนนะตรงเนี้ย เจ็บมากมันลงมาแล้วอ่ะ มันยังไม่รู้นะครับมันยังไม่รู้ มันนึกว่าเราอยู่ข้างนอก นิ่งก่อนนะครับ นิ่งก่อน ผมเอาตัวซ้ายก่อนได้ปะเนี่ย ซ้ายเนี่ย คมคมลูกนี้ โอ้ ไม่โดน เฮ้ย เห็นแล้วนะ มันน่าจะเห็นแล้วล่ะขนาดเนี้ย ว่าต้องเอาใต้ตีนก่อนครับ เรียบร้อย สวย แล้วเพื่อนเขาไปไหนข้างนอก อ้าว เฮ้ย
Good luck, mates.
โอ้ อยู่บนหลังคาทุกคน ผมก็ว่าอยู่ตรงไหน เขาขึ้นหลังคาป่ะ โดดมานะครับ อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ถ้าเขาเล่นหลังคาน่าจะได้เปรียบ เดี๋ยวเขาลงมา จะเดินไหม ถ้าเดินก็เรายิงฟรีนะครับ ตรงมุมเนี้ย เดินเล่นรอบๆเลยอะ กินน้ำก่อนนะครับ จะชุ่มคอ เหลือเก้าคน เขาเดินอะไรอยู่ข้างนอกอะ คือผมว่าเขาเดินอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเราขึ้นเลย กระโดดตรงนี้นะทุกคน ปุ๊บ ปีน อ๋อ เรียบร้อย ผมเล่นซันฮอกบ่อยนะครับเมื่อก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ แต่ว่ารู้มุมอยู่นะครับ รู้มุม รู้เชิงอยู่ รู้เชิง การที่เล่นบ่อยๆ มันก็จะเป็นประสบการณ์นะทุกคน หาระเบิดกันเลยอย่างแรก ยิ่งแบบเล่นหนึ่งสี่เนี่ย คือแบบระเบิดนี่คือสำคัญมากๆนะ ต้องเก็บไว้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีคนนะครับ เขาภูเขาตรงข้าม ภูเขาตรงข้าม เออ ด้านข้ามอะไร บ้านนี้มีไหม ไม่น่า อ้าว เฮ้ย เขานอนอยู่นะ เขาแอบอยู่นะ อ๋อ เขาคิดว่าผมไม่รู้ทุกคน ปาไฟเช็คหน่อย น่าจะอยู่ตรงระเบียงนะครับ ตีนมันออกตรงระเบียงเลย เปิดสัญลักษณ์ไว้ก็ดีอย่างเงี้ยแหละ ปัก อ๋อ ปาไฟอะไรวะเนี่ย เล่นมากี่ปีแล้วนะครับ ปาไฟยังไม่เข้าเลย เฮ้ย อุ้ย มันขี่ม้ามาว่ะทุกคน ผมว่าเข้าไปดีกว่า กางเน็ตก่อน คมๆให้บ้าน บ้านข้างๆ ปึ๊บ ไอ้บ้านนี้มันเชื่อมกันนะครับ ทำไมมันไม่โดนวะ มันอยู่ตรงไหนอะ เอา เรียบร้อย เมื่อกี้มันไม่ตายครับ ฮัลโหล มาแล้ว อุ้ย อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึง เมื่อกี้ ให้อีกนิดนึงนะ ให้คมอยู่นะตอนเนี้ย ระเบิดมาให้คมนะ โอ้ย เอาดิ คนเขาช่วยนะครับ ที่เมียนมาเขาช่วยเราอยู่ thank you พม่าเพื่อนรัก เราจะจับมือกับนาย โอ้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  อุ้ยตัวน็อกเหรอโอ้โหไม่ทันแล้วโอ้ยตีมันมาเก็บแล้วครับ เอาใครวะเนี่ยตัวเนี้ย หมดไปดิ ลูกพี่ ลูกพี่คิดว่ามาขนาดนี้พี่ลูกพี่ไม่เห็นผมหน่อยเหรอ ถือว่าดีนะครับคือแบบน่าจะไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเพื่อนเพื่อนแบบ วิ่งมาไม่ถือปืนเลยอ่ะก็ชิลเลยเมื่อกี้ สองคนนี่น่าจะอยู่อีกฝั่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝั่งภูเขามีคนยิงนะครับ จากที่ผมสันนิษฐานแล้วเนี่ยอยู่แถวนั้นแน่นอน ผมว่าต้องอยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ยเอ้า ทำไมอยู่เนี่ย <laughs> โอ้มันปีนขึ้นหลังคาทุกคนตายแล้วลงซ้ายได้ไหมเฮ้ย ซ้ายมีตัวอุ้ยรีบเข้าบ้านก่อนครับ ง้างเน็ตปลาใส่ซ้ายได้ไหม ถ้าเราเปิดซ้ายน็อกนะจะดีมากครับขวาเราไปไม่ได้ละ ต้องเดินซ้ายอย่างเดียวทุกคน อุ้ยมาดิ โอเคอย่างเงี้ยค่อยเล่นง่ายหน่อยครับเหลือข้างหน้าเราเนี่ย ใจต้องนิ่งนะใจต้องนิ่งมืออย่าสั่นนะครับมืออย่าสั่น กด ยู อาร์ หนึ่งสี่ จนชินละ เงียบแล้วครับยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ยังไงโอ้ยปาสโมกมา เอ้าเขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วทุกคนไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ตรงไกลๆอยู่ข้างหน้าละ เพราะเราต้องเปลี่ยนหินว่ะ มันจะโดนไหมง้างเน็ตลองดูนะครับ แถวนั้นอะ โดนปะ โดนไหม น่าจะหูอื้ออยู่โอ้ยโอ้หลังหลังต้นไม้ครับ ขอลูกหนึ่งขอลูกหนึ่งโดนนะลูกเนี้ย โอเค โอเคเรียบร้อยครับกินไก่นะชิวๆทุกคน โอ้โหใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ